มาครับเดี๋ยวเรามาดู ability ของมันกันดีกว่า <coughs> เหี้ยเสียงกู Switch Hit No but the left right Ashura CL ไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวา Ashura เห็นทั้งหมด สามารถทำให้คุณควบคุม ทิศทางของการต่อย Google แปลภาษาช่วยด้วย ไม่ว่าจะทางซ้ายหรือขวาอาซูล่ามองเห็นทุกอย่างการถนัดทั้งสองมือทำให้เขาสามารถควบคุมหมัดในการเคลื่อนไหวของตัวคุณเอง และกับความสามารถในการคล่องตัวในการพุ่ง Ability Static ขัดขวางจังหวะของคู่ต่อสู้ของคุณในการยกเลิกการหลบไปสมบูรณ์ หรือหมายความว่า Cancel Perfect Dodge งั้นเหรออุ๊ยตัวแม่งดูขยะดีว่ะไอ้เหี้ยไหนกูลองดิ ช้าก่อนวัยรุ่น เพราะผมมีของดีมาเสนอ Lemon Shop บริการกด Robux ราคาสุดถูก 255 บาท 1,000 Robux และนอกจากนี้สำหรับใครสนใจไก่อาชูล่านะครับ Fearise ไก่ตันมีขาย นอกจากนี้ผมยังขาย Netflix and Chill ใน YouTube Premium ราคาถูกอีกนะครับฟูไปแล้วบ๊ายบายคิวเมื่อไหร่ก็แวะมา Fearise 11 เอ้ย yo what the fuck เราจะใช้เป็นมโหฬารการนะครับวันนี้เพราะว่าผมเบื่อแล้วก็จะใช้เป็นนวม chainsaw ไม่รู้เพราะทำไมแต่มันดูดีใช้ได้ ผมต้องไปลด rank จริงๆว่ะมันไม่มีใครสู้กับผมเลยเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรเหงาอ่ะ มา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  มาเลยกูไม่รู้มึงเป็นใคร Static เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเก็บ Static กันดีกว่าน่าอายมากนะครับที่ผมเนี่ยยังไม่ได้ดูข้อมูลเลยเลย คือมันเปิดมาก็อัปเดตไปแล้วอ่ะผมนึกว่ามันจะอัปเดตพรุ่งนี้ หรือพรุ่งนี้ของเราเวลาไม่เหมือนอ้าพุทธะ พุทโธ พุทถังหมัดสั้นมากไอสัตว์โอ้ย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 น้องน้องน้องใจเย็น โอ้ที่รักช่วยใจเย็นๆก่อน Static เก็บได้จากการหลบเหรอ ใช่ไหมผมต่อยไปรู้สึกจะไม่ขึ้นเก็บจากการ perfect dodge แล้วเก็บยากมากนะเฮ้ยตัวมึงอาจจะดูโอ้ดูเล่นยากมากเลยอะชิบหายตายหาตัวมึงเล่นยากอะไรได้ขนาดนี้วะ เคาน์เตอร์ไปไม่ขึ้นนะครับไม่เหมือนโคนอสถือว่าเล่นยากพอควร หลบ dodge ธรรมดาไม่เก็บนะไม่เก็บเลยโหผมบอกเลยว่าสลับสายตั้งรับพนันนะตัวเนี้ยแล้วมันเล่นยากด้วยไงต้องมีความสามารถในการรับหมัดและก็ตาดีนะครับผมขอโทษช่วงนี้ผมไม่ได้กินแบรนด์ ตาผมแก่แก่หลบไม่โดนเลยแม่งไม่ได้ฝึกแต่มันก็ไม่ใช่ข้ออ้างนะครับ เรากากก็คือเรากากเราก๊อปก็คือเราก๊อปเพราะมวยมีหลายยกนี่แน่นี่แน่นึกกู เคาน์เตอร์ผมอยากให้ ability static ให้ทุกคนดูมากเลยแต่ เสียดายมันไม่ต่อยมาได้ละได้ 70% แล้วนะครับอันนี้หลบมาเหมือนจะ5รอบมานะถ้าผมนับไม่ผิดมันนานมากเลยนะทุกคน มันเกินควรอ่ะ ไอ้นี่แน่กวาดเข้ามุมไปเลยมันขึ้นเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนหลบก็ขึ้น เฮ้ยอภินิหารไอ้เหี้ย ability ที่ต้องถูกทำร้ายนี่มันแฮมเมอร์เวอร์ชันรอหลบชัดๆผมว่ามันเหมือนแฮมเมอร์เลยคือแฮมเมอร์เวลาโดนต่อยใช่ไหม skill มันจะ cooldown ไอ้เนี่ยต้องโดนหลบแล้วก็หลบเขาน่าอึดอัดมากเลยคือกว่าสมมุติว่าถ้าแบบเราอยู่ในเกมที่เราได้เคาน์เตอร์เยอะๆนะครับตัดไปได้เลยเรื่องของการได้เล่น skill นี้เอ้ากูโดนเคาน์เตอร์มันขึ้นเหรอโอ้โอ้ ทุกคนอาจจะมองโอ้ยเฮียกูโดนเคาน์เตอร์ไอ้สัตว์ทุกคนอาจจะมองว่าตัวมันเล่นยากนะครับแต่ผมก็คิดว่ามันค่อนข้างสมควรเพราะในจังหวะ ulti นะครับศัตรูจะต้อง perfect dodge เราแล้วก็ ulti ใส่แล้วแน่นอนถ้าเรามี static นี่ผมบอกเลยว่าการปิดเกมจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วนี่มันอะไรครับนี่กูโดนอะไร input reverse อ๋อ เข้าใจละเข้าใจละ เข้าใจก็ได้ อ๋อมันเปลี่ยนมากูอ๋อ อย่างนี้นี่เอง มาช่างแม่งแล้วกัน ulti แล้วกันอีเนี่ยขอดูหน่อยว่ามันสวยหรือเปล่างัดเข้าไปตรงพุง งัดหลบได้เหรอไอสัตว์กูวิมี cutscene เลื่อยมาแล้ว Chainsaw Man นี่ เพื่อเย็ดหีคุณมากิมะ ล้มไปเลยปัญญาอ่อนผมว่าแอนิเมชันไม่ค่อยสวยนะสำหรับผมผมไม่รู้ว่าคนคิดไงหรอกแต่ static ก็ดูน่ารำคาญใช้ได้นะครับแต่โดนบ่อยๆก็คง ชิวมั้งแล้วเดอะบูมมายืนเฮียอะไรเดี๋ยวกูต่อยอันจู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 กูเจ็บฟรีเลยเฮีย จุ๊บหลบได้เคาน์เตอร์หนึ่งทีแล้วก็ตอดหนึ่งทีมองหน้ามันจะต่อยแล้วหน้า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  APS กูเท่าไหร่เนี่ยมากองวางหมัดไม่ทันเลยอันแน่กล้าขนาดนี้เลยเหรอ ผมว่าผมคงไม่ได้ใช้ static ว่ะไหนกดสิ นี่ไงเขาจะดูเล่นยากขึ้นนะผมรู้สึกตอนนี้แป้นน่าจะแบบไปหมดแล้วอ่ะสมองอ่ะตั้งการ์ดอ่ะงัดเลย ไม่แน่ใจนะว่ากดตอนหยุดเวลาแบบที่ผมคิดได้หรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่กดตอน perfect dodge เกือบแล้วเกือบแล้ว วิเกือบไปหวันโห UBG พอ MMA เปิดนี่แหลกเลยนะอยากให้เปลี่ยนเกมเหรอเฮ้ยดู static อยู่นานมากเลยนะครับจอผมยังไม่หายเลยอีกเรื่องที่น่าสนใจนะครับคือตัวละครนี้ Perfect Dodge ได้ห่วยมากเหมือนมันพยายามแบบอวย ability เกินไปนะครับแล้วทำให้เก็บยากๆเพราะมันควรจะโกงนะมั้งเท่าที่ผมรู้สึกโอ้ยโอ้อ๋อ ต้องโดนต่อยก่อนหรือนี่ถึงจะหาย โอ้มันเล่นยากจริงทุกคนหมัดก็เบาหมัดก็สั้นหำก็สั้นหลบก็ไม่ค่อยจะดีนะครับรู้สึกว่าบล็อกนี่จะบางมากเลยเหมือนกันนะครับมโหรากาผสม Chainsaw Man โอ้ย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 อย่าดูถูกบอสจิในหัวใจของฉัน ตายซะ นี่ input reverse input reverse นี่ input reverse ไอสัตว์ หายเลยที่โดนกำหม่อมนี่หายเลยนะมึงอ่ะ ไปไหนไปไหน วนไปวนมายึกยักเหมือนแมลงวันครับฮะ มาต่อไปน่าจะหมัดซ้ายนะผมหัดนับหมัดอยู่อิชูอิชูจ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 ูแน่เรียบร้อยหมัดซ้ายมา ต่อยหน่อย มันไม่ใช่ซ้ายได้ไงวะหมัดมันเป็น pattern ยังไงเดี๋ยวขอดู pattern หมัดมันก่อนนะเดี๋ยวรอเราเขาลุกขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะมานั่งดู pattern หมัดกันว่าต้องหลบยังไง ผมขอชกลมเล่นกันนะอย่าเพิ่งว่ากัน ซ้าย ซ้ายอ๋อซ้ำทางเดิมไม่เปลี่ยนด้านเข้าใจละน่าจะคล้ายๆ basic นะครับซ้ำทางเดิมจนกว่าว้าว อะไรหนาวะซ้ำทางเดิมจนกว่าจะโดนนะฮะเดี๋ยวเราจะปั่นเข้ากัน เฮ้ยมันมาหลังๆเลยวะ อะไรอะไรของมึงอุ้ยแม่งหลบสองรอบเหี้ยบ้าเหรอ static นี่เก็บมาเทอมนึงยังไม่ได้เลยนะ โคตรยำอ่ะ ผมว่ามันต้องเก็บไว้ใช้จังหวะจะแพ้จริงๆแหละมันถึงจะได้ใช้ไปไหนไอ้สัตว์กูมีเรื่อย นี่แน่ ไปไหนไปไหนไปไหนผมเห็น อ้าวเฮียเหนื่อยไม่ cardio ทุกหมัดที่เข้ามานี่เจ็บใจสุดๆมันมาแล้ว ไอเราก็ลืมด้วยสิไม่ได้เล่นนาน หลบได้ครับยังแอบเอาหน้าอยู่แล้วยังยืนยันคำเดิมนะครับว่า ulti ไม่สวยเลย ดาวนี้ซัมทำอะไรอยู่ผมอยากโดนเขา perfect dodge สักทีว่ะแต่คนน่าจะยาก น่าจะยากรีเลือดรีเลือดรีเลือด ไม่ต้องหรอก กด static ไม่ได้ละ หงอยเลยกูหมดไฟควยห้อยเลยมาครับมาศัตรูน่าจะเหมือนกัน การมวยไทยแบบนี้ใช่เลย MMA Legend เพราะรูปหล่อหัวโล้นคืออยากปลูกผมบ้างไหมเดี๋ยวต่อยให้ผมงอกเลย แล้วคุณจะไหวกับผมหรือเปล่าฮะฟูทำไมกูต่อยมวยได้หน้ามันไส้แบบนี้วะมันใช้ปากต่อยการต่อสู้ของอาชูล่าน่าเบื่อมากนะครับใครหลบก็แบบ skill ขึ้นหมดเลยเขาน่าจะหลอดเยอะกว่าผมนิดนึงนะเพราะว่าเขาหลบได้ไม่ดีเลยมีแต่ผมหลบได้ขยันขยันเลือดมึงจะตายแล้วนะแต่หมัดมันโคตรเบาเลยทุกคนดูดิหมัดมันเบามากอะเบาแบบเบาไม่น่าให้อภัยอะนี่กูต่อยไปครบ10เซต Happy Meal แล้วนะมันยังไม่ตายเลยดูดิ Hitman กับ Freedom นี่แรงกว่ามากนะทำไรทำไรทำไร เอามือลงทำไมจะได้ low guard เหรอเฮ้ยโคนอสเฮียอะไรแรงกว่าเยอะเลยขนาดโคนอสหมัดเมานะผมว่าโคนอสจะแรงกว่าด้วยซ้ำตัวแม่งเล่นอย่างยากเลยชิบหาย skill มันโกงก็จริงนะครับไอ้ static เนี่ยแบบเวลาโดน perfect dodge นี่เปลี่ยนเกมได้เลยแต่ <laughs> ไม่รู้มันยังไงวะ กูว่ากูไม่น่าได้อยู่ถึงราวนั้นนะถ้าสมมติกูยังอ้าวงงดิเฮีย ต้องรีบใช้นะครับ static มันเก็บยากอันนี้โอ้ต้องโดนหมัดขวาจังๆเหรอเลยโดนเคาน์เตอร์ทำไม static กูอ๋อโดนเคาน์เตอร์หายเข้าใจแล้วไม่แย่เหมือนโคนอสนะครับโคนอสโดนมดสกิดนี่ skill หายเลยไอ้นี่เก็บยากแล้วก็ไม่ได้หายง่ายขนาดนั้นต้องโดนเคาน์เตอร์ระวังดีๆก็ไม่น่าจะโดนครับแต่ไม่รู้ว่าโดน perfect dodge จะหายหรือเปล่าดาวนิ่งซัมทำอะไรอยู่ เคาน์เตอร์ กูก็ไม่อยากพูดถึงหรอกแต่ไอตัวตะกี้มันตัวอะไรวะสนุกนี่กูจะตามติดมึงเป็นผีหลอกวิญญาณหลอนเลยเพราะกูจะตามไปทุกที่เข้าใจไหมหมัดมึงมันไร้ศิลปะไร้การ fake เหมือนของกูเลยแน่ไปไหนไปไหนรอดใต้หว่างขารอดเหรอว้ายว้ายชิบหายแล้วแม่ง ulti ชัวร์เลยไอ้เหี้ยโอ้มันย้อนโอ้ทุกคนคือตอนนี้ผมอยากให้ดูมากนะว่าผมกด dash ไปข้างหลังนะครับแต่มันพุ่งไปข้างหน้าอุ้ยรับมือยากกว่านะนิดนึงนิดนึงโอ้ สำหรับคนที่เพิ่งเคยโดนครั้งแรกนี่น่าจะอ้องใช้ได้อยู่ครับ ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ต้องเคาน์เตอร์เขาจังๆสักที หลบหมดอุ้ยดีนะไม่หายโอ้ยโอ้ยหายหาย ไอ้เหี้ยอะไรวะตะกี้กูโดนอะไรวะ โดนเคาน์เตอร์เหรอ งงเลยงงเลยตัวละครมันเข้าใจยากนะเนี่ยเพราะศัตรูก็เล่นเหมือนกันผมอยากแบบเล่นกับตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวเนี้ยเราจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างแต่ไม่เป็นไรครับมีคนต่อยกูกูดีใจชิบหายแล้ว แรงขนาดนี้นี่ ไม่มีหรอกครับเบคอนเดินมาต่อยมีแต่คนจะท้านะ หลบได้จ้า หลบได้นะจ๊ะ มาจ้ามา ได้หรือเปล่าผมได้นะคุณไหวหรือเปล่า ผมไม่ได้ชื่อก้าหรือก้านะครับเอางัดไปซ้ายไปขวาไปมองหน้าอาจจะปะปะเฮ้ยกูโดนเคาน์เตอร์นี่ perfect dodge รู้จักเปล่าทำเป็นไหมทำเป็นไหม ไอ้โลนผมมาโหรากาเจ้าเดิมเจ้าเก่านะอ้าว static มันไม่ได้ทำงานแบบนั้นหรอวะ โอ้ยเฮียเฮียเฮียอะไรวะมันเหมือนภาพลวงตาเลยทุกคนผมเห็นกี่รอบยังไม่ชินเลยว่ะ โอ้ยเอากูไปเดินหน้าทำไมเฮ้ยกูกลับบ้านเถอะกูจะไปอยู่มุมสนามนะมึงก็สู้ไปแล้วกันนะอันนี้นี่นี่ ไม่ชินไม่ชินจริงจังเหมือนคนแก่ผมแก่แล้วมั้งเนี่ยอายุ21แก่แล้ว มันรู้สึกเหมือนไม่เป็นดังเคย อันแน่ ไม่มีใช้เวลา static ในสัตว์เพราะมึงกดเล่นไปแล้ว ขอตุยท้องตุยตูดหน่อยแล้วกันนะ ไปไหนครับรูปหล่อ กูมีเลื่อย ห้าฟาดเหมือนบูเลตเลยเนาะขี้เกียจขี้เกียจคนเราเอ้ยลืมไปเลยสำหรับใครที่หาตัวนี้อยู่ร้าน Fearise ไก่ตันมีขายนะครับผมหาให้ได้อยู่แล้วนี่กูขายก่อนเลยไม่ต้องห่วงนะครับบริการหลังการขายของเราดีเสมอตัวนี้จะมีราคาแค่50 บาทเท่านั้นผมบอกเลยว่าไม่กี่แบงค์ ไม่กี่แบงค์สีนะแบงค์เขียวเรามีทอนนะครับทอน10 บาทแต่ถ้าแม่ไม่ให้เติมไม่เป็นไรครับขโมยตังค์ไม่ใช่ขโมยสิแม่ไม่ให้เติมไม่เป็นไรครับเราสามารถแวะเซเว่นและแอบเติมได้เงินของคุณความสุขของคุณมันก็เหมือนการกินกับข้าวแหละครับการที่คุณน่ะเอาเงินไปเติมเกมเหมือนกันเป๊ะเหมือนกันกินขนมแต่ไม่อิ่มท้องแต่อิ่มใจ ใช่ไหมครับเด็กๆใช่ครับ โอ้ยเฮียกูต่อย ulti แรงปะผมว่าไม่น่าแรงนะตัว skill โกงขนาดนี้ มันต้อง balance เลยดิโอ้โหหน้าโทเฟสมึงนี่หมั่นไส้ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมีสิทธิ์รอดมีสิทธิ์รอด รอดก็ไอ้เหี้ยแล้ว ulti ก็แรงด้วยเนี่ย แหมไอ้ตอนก็ขี้โกงไปหรือเปล่า ผมนึกว่าเกมมันทำให้ balance กว่านี้นะเล่นยากๆก็ดี static แม่งบัดซบจริงๆอ่ะโดนทีที่เป็นขี้หมานะผมบอกเลยเขา fake นะครับเดี๋ยวเราลอง fake คืนจะได้รู้สึกว่าแบบการโดน fake มันรู้สึกไงอะไรมึงรู้สึกไงมึงรู้สึกไงมึงตอบกูดิ เจ็บเหมือนกันนะโดนฟงโดนเว เอาเหนื่อยนี่นะครับตัวอย่างคนไม่ cardio ไม่ออกกำลังกายไม่ทำให้ ไม่มี static You know อ่ำเจคลองเตยคลองหลวงนครนายกอันนั่นนั่นนั่นแน่แน่แน่ งัดขวาไปงงดิงงดิ งง ชิบหายกูนี่งงผมรอ static ผมอยู่ผมจะทำให้เขาต้องเสียใจที่มาหือกับผม ยังนะครับยังไม่โดนเคาน์เตอร์เอ้ามันหายอ่ะคืออะไรวะ เงื่อนไขของการเอา static กูไปมันคืออะไรอ่ะแล้วมึงหลบเฮี้ยงนะกูไม่ชอบ งัดขวางัดขวางัดขวาหมัดออกหาออกข้างเดียวนะครับแต่หมัดซ้ายออกสองด้านทรงเหมือนเคาน์เตอร์ ชูบชูบเราจะบล็อกแบบนี้นะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่ไมเดนสอนนะแน่เฮ้ยจ้า รูดแม่งเลยอยากใช้ ulti ปิดจังเลยเนาะต่อยมาดิต่อยมาดิต่อยมาต่อยมาดิ ต่อยกูบอกให้ต่อยกูไอ้แม่ย้อย ดีดีทำดีต่อไป นั่นแหละนั่นแหละเราหลบเราหลบน่าจะออกไม่ผิดด้าน ผมอยากให้มันออกมาเป็นมาทำอะไรรอเฟกก็ได้มา อุ้ยเฮีย static <laughs> ดูครับทุกคนผมเจอใครเดอะบูมเรือนเด็กหนุ่มผู้เอาคลิปกูชนะรอบเดียวในอีโป้กูไปอัพเป็นสิบสิบรอบกูไม่รู้มันทำไปทำไมเหมือนกัน ทุกคนฟังครับสมมุติว่าตอนนี้ผมชนะเดอะบูมได้แม้แต่เขาแหลกมันจะโดนกูล้อคืน นะครับมึงไม่ต้องห่วง มึงทำกูเยอะนะบูม ไม่ต้องห่วงครับกูไม่มีเมตตากับคนที่เอาคลิปกูไปอัพ10 รอบโดยที่กูไม่ได้เล่นตัวที่กูถนัดหรอกมึงนี่น่ารักจริงๆไอ้ระยำชั่ว เป็นหมัดที่สวยงามมากครับเดอะบูมแต่เสียดายนะครับกูเก่งกว่า นี่ขนาดไม่ค่อยได้ฝึกฝนนะครับนี่แรงแดงภาษาอะไรขี้โม้หรือเปล่าอ้าวแหลกนะครับ <laughs> กูล้อเลยกูเก็บกดมาหลายวันแล้วอีโปกูก็เอามา test เหี้ยชนะตอนกูแรงเลยยังจะมาล้อกูอีกผม 1-0 เดอะบูมมากแล้วครับทุกคน เป็นภาพที่สวยงามสวยงามบาดตาจริงๆนะครับไม่ต้องถึงมือไมเดนหรอกเดี๋ยวกูจัดการเอง ให้พี่กูได้พักก่อน งัดเดอะบูมนะครับโอ้เฟียโอ้สวยงามจริงๆครับเป็นภาพงัดเดอะบูมให้ดูดิเดอะบูมตั้งการครับโอ้โห เป็นหมัดที่เจ็บจนต้องตั้งการเลยนะครับมึงวาร์ปได้เหรอเรื่องของพ่อมึงกูซัดก่อนเลยเหี้ยหมัดแห่งความเกลียดชังไอเด็กเหี้ย มึงทำอะไรกู มึงโง่หรือเปล่า เหี้ย เหี้ยกูหลบได้ครับไอสัตว์ในบ้านกูปิงแม่ง30เองเนี่ยแน่ อ่ะ แล้วมาดูกันนะครับว่ากูจะกดปุ่มอะไรระหว่าง M1 M2 หรือตัว R แน่นอนครับกูมีของใหม่ กูก็ต้องใช้งานสิ กูไปแล้วบูมบาย มึงต้องงงไปแล้วกันนะการเดินของมึงอะ เรื่องของมึงเลยเหี้ยมึงไล่กูไม่ทันหรอกกูไปแล้วบายไม่ต้องห่วงครับเดอะบูมมึงทำอะไรกูไม่ได้เลยครับ เรียบร้อยแหลกนะแหลกแหลกแหลกนะครับเอาหมัดขวาเข้าเลยครับหมัดขวาเข้าเลย นี่สปอนเซอร์หมัดขวานะครับไม่ต้องห่วงครับติดต่อมาจากหมัดขวากูเองอะตรงนี้ตูมตูม กูพอร์ตหมัดขวาเข้าหน้า ราคาชั้นสูงแม่แม่แม่ แอะแอะไม่ ulti กูไม่ ulti แล้วกูไม่ ulti แล้ว ล้มไป Input Restore ตัวแตกไปแล้วครับ The Boom The Boom แพ้ไปไรแล้วนะครับ 2-0 นะครับ ลงโป้งจริงๆเลยครับไม่ได้นะครับไม่ได้มึงไม่คู่ควรกับการเอาคลิปกูไปอัพ5คลิปติดนะครับแม่งชนะรอบเดียวในแรงกูไม่รู้มึง reuse ที่อะไรขนาดนั้น นะกูแคปจอด้วย บาย มูฮ่า
แล้วอย่างสุดท้ายที่ผมจะบอก หากวันไหนที่คุณเผลอประมาทให้ผม วันนั้นคนที่แพ้อาจจะเป็นคุณ